ถ้าเป็นฆราวาสถ้าเป็นคนปกติเนาะ ถ้าเรามีครอบครัวถ้าเรามี ภรรยา เราก็ มีภรรยาคนเดียวเนี่ยก็โอเคแล้วสำหรับผู้นั้นนึกออกไหม แต่ตัวนี้ส่วนใหญ่มันจะเสริมไปเรื่อยมันจะเสริมไปเรื่อยรสแห่งกามมันจะบีบคั้นให้เราร้อนอยู่ตลอดแต่ถ้าเราเรียนรู้ในการออกจากมันเนี่ย นะอันดับแรกก็คือต้องมีสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อการออกคือไม่คุกคีพัวพันอยู่คือออกเรียนรู้ในการออก ท่านจึงสอนให้เราไปสู่ในสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อการเจริญจิตภาวนา ออกคบหากัลยาณมิตรคือคนที่เสริมกำลังมีครูบาอาจารย์เข้าใกล้และมีกำลัง นะในการปฏิบัติธรรม นะ ทีนี้ก็มาเรียนรู้ในการประกอบความเพียรก็คือฝึกเจริญสติฝึกเจริญสมาธิ นะถ้าเกิดว่าเราไม่มีสมาธิเป็นเครื่องคุ้มครองตนเอง มันก็จะมีความฟุ้งซ่านแทรก ในกามวิตก เมื่อความฟุ้งซ่านแทรกเข้ามาในกามวิตกก็ใช้วิธีผ่อนอาหาร เดินจงกรมผ่อนอาหาร มีความเพียรเพิ่มขึ้น นะ อดนอนผ่อนอาหารอันนี้ก็แล้วแต่ความเข้มข้นของ รายละเอียดของผู้นั้นเรื่องเบื้องต้นก็เข้าหาครูบาอาจารย์เบื้องต้นก็ไปอยู่ในสถานที่ให้เรียนรู้ดูก่อนว่าใจเราเนี่ยสามารถรองรับ กับสมาธิได้มากน้อยเป็นสมาธิได้ไหมเห็นไหม แล้วก็เรียนรู้ถ้ามันยังฟุ้งซ่านอยู่ก็ เดินจงกรม เดินจงกรมอดนอนผ่อนอาหาร เข้มข้นไปเรื่อยๆอยู่คนเดียวไม่ไหวแล้วอาจารย์ ไปอยู่คนเดียวในป่าลึก ให้ผีจับกินไปเลย เนาะ พอไปอยู่คนเดียวแล้วมันกลัวมันก็รู้สึกตัวมันก็รู้สึกมาคุ้มครองตัวเอง นะ